จะได้ไปเที่ยว จะได้ไปเที่ยว จะได้ไปเที่ยวแล้วยิ้มใช่ไหม ยิ้มหวานจะได้ไปเที่ยว ยิ้มหวานจะได้ไปเที่ยว ใช่ไหม ดีแลนยิ้มหวานจะได้ไปเที่ยวแล้ว ดีใจดีใจ Chubby baby Happy baby หมูอ้วน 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 หมูอ้วนจะไปเที่ยว Say hello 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 ดีแลน จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล Say hello เร็ว hello hello ดึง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  ไปไปเที่ยวกันลูก ไปดู daddy ซ้อมที่ค่ายมวยกัน ไปด้วย ไป ไหนดูสิ ตุบตับ ตุบตับ โอ้ ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันดีกว่า รองเท้าแตะไปไหนแล้ว รองเท้าแตะไปไหนแล้ว ขอรองเท้าแตะหน่อย ดึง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  ดึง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  ฮะ ยิ้มใหญ่เลย ดีแลนยิ้มใหญ่เลย เจ้ามี่ มิมิ ไงหรอกจำมั่ม จำมั่ม หืม จำมั่ม จำมั่มอันนี้เรา ฮะ ไปไปเที่ยวค่ายมวยกันไปให้หมดบ้านเลย ไปให้หมดบ้านเลย ไป ไปแล้วจ้ามามา
วิ่งเลย
ไปแล้ว ไปเร็วไป
ไปเลยมิมี่
ไปไหมพร้อมไหมไป ไปเที่ยวกันไป ไปแล้วไปวิ่งกันเลย มาแล้ว ขนาดนี้กำลังขี่ มอเตอร์ไซค์ไป สามล้อมาแล้วมี่มา มิมิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอ๊ มีมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมีมา เอาเอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีมีแล้ว มี มาแล้วมาแล้ว วิ่งให้ทัน เร็ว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  เร็ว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 